สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear Dump and Truck นะครับ วันนี้ครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชม ISUZU FXZ 360 นะครับ ตัวนี้เป็นพ่วง 22 ล้อนะครับ มารอใส่มันสำปะหลังนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตัวนี้แต่งค่อนข้างสวยนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ ก็จะมี นี่ครับ แก้มนะครับ เห็นตัวคนถ่ายเลยครับดูครับ พอดีคนถ่ายไปไล่นะครับ วันนี้ เห็นไหมครับ แก้มเลดนะครับ แล้วก็กันชนหน้านะครับ ชุบโครเมียมนะครับ สวยนะครับคันนี้ครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันนะครับ ดูครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ แต่แต่งสวยมากนะครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ ตัวนี้เป็นแก้มข้างนะครับ สวยนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น บังโคลนนะครับบังโคลนหน้าสวยๆเลยนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ ดูครับ บันไดนะครับดูครับ บันได ชมนะครับ ตัวนี้เป็นดุม8น็อตนะครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่ใช่10น็อตนะครับ พี่โชเฟอร์บอกว่าเปิดดูข้างในได้นะครับ พี่แกใจดีนะครับ กระทะก็เป็นกระทะชุบนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าพอดีไม่ได้ล้าง เป็นข้อเกษตรนะครับท่านผู้ชมครับสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวลูกกันต่อนะครับ โอ้รถคันนี้ต่อมาจากอู่สอสมบัตินะครับ ดูครับ ขอบสูง ตัวลูกเป็นยางพันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ดูตรงนี้นะครับยางพัน ขอบ20นะครับอันนี้เป็นขอบ เดี๋ยวเรามาชมบั้นท้ายกันครับ สวยนะครับท้ายแบบนี้สวยนะครับดูครับ นี่นะครับ รถ ต่อมาจากอู่นี้นะครับ อู่สอสมบัตินะครับราชบุรีนะครับ ดูถังน้ำมันครับโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับดูครับ นี่ครับ ถังน้ำมัน ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ นี้ ที่นะครับที่โชเฟอร์
ภายในดีบ่อนอน
ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมภายในรถพี่แกนะครับ แกอนุญาตนะครับบอกว่าขึ้นมาดูได้นะครับ ชมเลยครับ ดูครับ โอ้โหรถคันนี้แต่งสไตล์สะอาดนะครับดูครับเรียบๆของข้างในรถครับ ดูครับ สีเบาะนอนสวยนะครับดูครับ โอเค ดูครับ พี่ขออนุญาตเปิดประตูฝั่งนี้หน่อยนะครับ
ได้ครับได้
เดี๋ยวเรามา ดูนะครับสองฝั่งกันเลย มาชมครับ สวยนะครับคันนี้ครับแต่งสไตล์เรียบๆดีครับท่านผู้ชมครับดูครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่อง Dear Dump and Truck ด้วยนะครับ สวัสดีครับ